สถานการณ์ของเพื่อไทยกำลังเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นพรรคที่มีแต่ทรุดกับทรุดครับ
อ๋อเขาบอกว่าใครถ้าอยากจะตั้งรัฐบาลเนี่ย
อืม
พรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ต้องชนะในพื้นที่อีสาน
ครับ
เพราะมีสสมากที่สุด
อืม
หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แค่โคราชที่เดียวเนี่ยก็สิบหกเลยนะ
อ่า
เพราะใครยึดคะแนนนิยมซื้อใจคนอีสานได้เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะเลือกตั้งและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถึงตอนนี้หลังจากมีปัญหาเรื่องไทยกัมพูชาต้องบอกว่ากระแสนิยมของ เพื่อไทยในอีสานเนี่ยพี่โอหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่คือข้อมูลทางการเมืองที่มีการประเมินกันนะครับ
ครับ
ฐานเสียงเพื่อไทยถามว่าอยู่ที่ไหน อีสาน
อีสาน
และเหนือครับ
เหนือ
เพื่อไทยเคยเข้ามาถล่มทลาย
ครับ
ด้วยคะแนนเสียงที่ สิบสี่ สิบห้า ล้านคนและมาลดเหลือแค่สิบกว่าล้านคน
มาจากอีสานเนี่ย
มาจากอีสานกับเหนือครับ
ตอนความหวังใหม่เป็นรัฐบาลก็อีสานเขียวใช่ไหม
ใช่
ยึดพื้นที่ความไว้วางใจจากพี่น้องชาวอีสานได้
อืม ครับ
มาถึงตอนนี้ ที่เหลือห้าสิบเพราะว่า หายไปห้าสิบ ที่เหลืออีกห้าสิบกระจายไปหลายพรรค
ในขณะที่แดงกำลังทรุดลงทรุดลงและกำลังอยู่ในช่วงของ การทำความเข้าใจกันเพื่อดึงให้อยู่ต่อนั้น น้ำเงินกลายเป็นแม่เหล็กในการดูดสอสอค่ายแดงมาอยู่ค่ายน้ำเงินครับ
ใช่ไหม
โอ้โห
ตอนนี้ตอนนี้ดูเหมือนว่าจากแดงเนี่ยไปน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่
แทบไม่น่าเชื่อครับ อ่า
และบางส่วนก็ไปกล้าทำ
ครับ
จะอารมณ์จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องบอกว่าพลังดูดของน้ำเงินตอนนี้เครื่องสูบน้ำนี่ใหญ่มากนะ
ไดโวไดโวพญานาค
ไดโว ไดโวพญานาคเป้าหมายก็คือพอใช้ไดโวพญานาคเนี่ย
อ่า
เป้าหมายคืออยากได้สสในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาบอกว่าประมาณยี่สิบเก้ามีนาปีหกเก้าเนี่ย
ครับ อืม
ประมาณนี้แหละยี่สิบเก้ามีนาเขียนไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ แปะข้างฝาไว้
ภูมิใจไทยมีความประสงค์จะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งนะ
นี่เขาประเมินกันนะครับ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดประเมินกันเป็นแบบนั้นทำไม พลังดูด ของสถานการณ์พิเศษที่ทำให้อนุทินซึ่งเป็นพรรคเสียงอันดับสามก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นแรงเหวี่ยงสำคัญครับประกอบกับสถานการณ์ชายแดน
ครับ
ทำให้เกิดการแปลเปลี่ยนครับ อาจจะดูไม่แปลเปลี่ยนเมื่อมีการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษและภูมิใจไทยชนะมาด้วยคะแนนเพียงแค่ เจ็ดแปดพัน คะแนน
ครับ
และเป็นแรงเหวี่ยงจากก้าวไกลที่เทไปหนุน ภูมิใจไทยครับ
ครับ
แต่ จังหวัดอื่นๆอ่อนไหวครับ
อ่อนไหวต้องบอกว่าเขตชายแดนไทยกัมพูชาความยาวเท่าไหร่นะแปดร้อยกิโลเมตรอ่ะ
ใช่
จังหวัดแถบนั้นแหละทั้งหมดอ่อนไหวหมดเลยตั้งแต่ไหนมาดูที่วิดีโอนี่
อ่า อ่อนไหวแทบทุกพื้นที่เอาอย่างนี้นะเอาพื้นที่แรกอุบลราชธานี
อืม
อุบลราชธานีเนี่ยเพื่อไทยสี่คน
ครับ
ตั้งแต่เขตหนึ่งเขตสี่เขตหกเขตเจ็ดเนี่ย ตอนนี้ปรากฏการณ์แรกที่เกิดขึ้นสถานกันไปหมดเลย
ครับ
เฮียกุยชูวิทย์ พิทักษ์พรพลบเฮียกุย
อืม
ขออำลาพรรคเพื่อไทยอยู่มาอย่างยาวนานนะสิบสมัยนะเฮียกุย
ครับไป
อันนี้ที่อุบลราชธานีพี่วี
อ่า
นะภูมิใจไทยมีสามคน นี่เขตห้าเขตแปดเขตสิบเอ็ด
ครับ อืม
นะ ไทยรวมพลังสองคนเขตสามกับเขตสิบที่เหลือไทยสร้างไทยและประชาธิปัตย์ขอว่ากันว่ารอบนี้อุบล เปลี่ยนทิศครับ
ศรีสะเกษมีสสเก้าคนเนี่ยเพื่อไทยหกคน
เพื่อไทยคว้าไปหกครับ
ถือว่าถือว่ากลับมาชนะหลังก่อนนั้นเป็นภูมิใจไทย
อ่า
แต่ครั้งต่อไปเนี่ยไอ้นี้อ่อนไหวแน่นอน
ศรีสะเกษอ่อนไหวแน่นอนครับตอนนี้บ้านใหญ่เขาคุยกันหนักที่สุดว่าด้วยเรื่องสถานการณ์ระยะสั้นที่นำไปสู่การเลือกตั้งครับ
ครับ อืม บุรีรัมย์ไม่ต้องพูดถึงเบ็ดเสร็จยังไงก็เบ็ดเสร็จอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ ใช่
ที่น่าสนใจก็คือสุรินทร์สุรินทร์ภูมิใจไทยยังไม่เบ็ดเสร็จแต่ครั้งต่อไปเนี่ยครูมานิตเป็นไง
นี่ เอ่อเขาบอกกันว่าสามคนของพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยสามคนไง
ตอนนี้นี่ครูมานิตชูชัย
นี่ ครับ
นะเอ่อไอไอมุ่งเจริญพรอ่ะ
อ่า
ทั้งสองพี่น้อง พร้อมจะขยับแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าแรงเสียดทานว่าด้วยเรื่องของปัญหาไทยกัมพูชาแรงแรงครับ
โคราชสิบหกเนี่ย
อืม
เสียงเยอะๆแล้วก็เพื่อไทยก็กวาดไปสิบสองอ่ะ
สิบสองพรรคประชาชนมาสาม
เออ
และภูมิใจไทยหนึ่งแต่รอบนี้ไม่แน่ครับ
รอบนี้ต้องจับตาดูยังไงเพราะ
ไม่แน่ให้ดูหวังสุภกิจโกศล
เอ่อ
อืม
เอ่อเสียแป้งมัน นะ
<laughs> สระแก้วครับ
สระแก้วนี่สระแก้วต้องจับตานี้ข่าววันนี้บอกว่าคุณตรีนุชตีเทียนทองจะขึ้นหัวหน้าพรรคเหรอ ลุงป้อมไปนั่งประธานที่
พลังประชารัฐเพราะต้องการตรึงพื้นที่
เพราะ ตรึงพื้นที่เพราะตอนนี้ต้องบอกป่าเองก็ไหลนะ
อ่า
ป่าเนี่ยก็โดนถางไปเยอะเนี่ย
ครับ
ตอนนี้หัวป่าหัวโล้นยัง
ป่าน่าจะเงียบสงัดแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝากความหวังที่เทียนทองตรีนุชอย่างเดียวเพราะนั่งกระทรวงแรงงานถือว่าลุงป้อมนี่ให้ใจ
อ่า กระทรวงใหญ่ให้เกียรติเลย
ให้เกียรติเพราะ
อ่า
จับตาว่ายังอยู่กับพลังประชารัฐไหมนะ
ครับ
ว่าเลยว่าเอายังไงนะครับ
อืม
จันทบุรี
จันทบุรีพื้นที่ส้มตอนนี้เขาบอกว่าพื้นที่คะแนนยังไม่เหวี่ยงแต่ว่าคนน่ะเหวี่ยงครับ
คนเวียงนะ
คนเหวี่ยงครับ
เออตราดละตราด
ตราดก็เช่นเดียวกันครับปัญหาไทยกัมพูชา
อืม
ทำให้เกิดการสั่นคลอนและอีกจังหวัดหนึ่งนั่นคือปราจีนบุรี
ครับ
รอบนี้ดูดีๆ
ครับ
น้ำเงินอาจจะยกจังหวัดครับ
เออ
ตอนนี้ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเพื่อไทย กำลังถูกดูดและกลายเป็นบ่อใหญ่ที่สุดตอนนี้กระชอนกันมากพี่วี
ครับ
ขอบอกว่าตั้งเป้าจะมีเพื่อไทยเนี่ยไหลออก สามสิบสี่สิบ คนอะ
อ่าประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะ
คือไปสองพรรคนะไปทั้งไปทั้งภูมิใจไทยแล้วก็กล้าทำ
ใช่ ใช่และพื้นที่ที่ไปที่สุดอ่อนไหวที่สุดอยู่ที่ไหนครับ เป็นพื้นที่หลัก
ครับ
แก่นแกนดวงใจของเพื่อไทยครับอีสานและภาคเหนือครับ
อืมนี่หัวใจเลยนะ
และตอนนี้ดูดีๆนะให้จับตาดูดีๆถึงการเปลี่ยนแปลงของเพื่อไทย
<laughs>
อภิปราย แถลงนโยบายของรัฐบาลใครขึ้นบ้าง
ไอ้แล้วถ้าสสที่โดดเด่นแล้วไม่ขึ้นนะ
อ่า
ฮะ
มันบอกเรา
<laughs> มันบอกเตรียมจะไปเหรอ
บอกหลายๆอย่างครับ
บอกว่าเตรียมจะไปเหรอ
บอกเตรียมจะไปบอกบางคนแม้กระทั่งบางคนนะพี่วี บางคนที่อภิปรายเนี่ยก็ชกไม่เต็มหมัดครับ ตอนนี้พาไปดูนี่ก่อน
สุรินทร์เมื่อกี้ สุรินทร์เมื่อกี้
สุรินทร์
อืม
สุรินทร์เนี่ยเดิมทีภูมิใจไทยห้า
ครับ
เพื่อไทยสาม นะครับคะแนนเนี่ยดูปกรณ์มุ่งมุ่งเจริญพรชูชัยมุ่งเจริญพร
ครับ
นะฮะ ผกามาศเจริญพันธ์พรเทพปรากฏว่าทั้งหมดตอนนี้ถ้าแยกกันอย่างนี้นะ ภูมิใจไทยห้าเพื่อไทยสามตอนนี้พี่วีเขาบอกว่าเปลี่ยนแล้ว
ครั้งหน้า
ข้างหน้าเปลี่ยนแล้ว
คือเป้าหมายของสุรินทร์ภูมิใจไทยยกจังหวัดเนี่ยคาดหวังมาตลอดนะ
อืม อืม
คือบุรีรัมย์ก็ยกจังหวัดแล้วเนี่ย
ใช่
จังหวัดติดต่อกันเนี่ยก็อยากให้ยกจังหวัดเหมือนกันแต่ที่ผ่านมาก็ไม่สำเร็จ
อ่า อ่า ใช่
จับตาการเลือกตั้งครั้งต่อไปมีนา หกเก้าเนี่ยจะยกจังหวัดไหมแต่ก็มีเขาเหมือนกันเพราะอย่างครูมานิตอะไรหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มหวั่นไหวว่าจะไปเอายังไง
อ่า อ่า นี่ตอนนี้ครูมานิตชูชัยพวกเนี้ยนะเขากำลังหาทางลงกันอยู่นะ
ครับ
เออมีพรเทพอีกคนหนึ่งนะหาทางลงกันอยู่ว่า
ครับ
จะลงยังไงข่าววงในของเพื่อไทยบอกว่าครูไปแล้ว
อ่ะนั่นคือสุรินทร์แดงอุบลเป็นยังไงฮะทับแตกไหมฮะ
ครับแต่กรณีของเฮียกุยเป็น
เฮียกุย
เฮียกุยชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภนะ บิดาของสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภ
น้องการเหรอ
น้องการเนี่ย
ครับ
นี่ตัดสินใจขอไปกล้าทำครับ
เออ
ไปช่วยเกษตรกรฟาร์มโคนมก่อนฟาร์มวัว
เหตุผลสำคัญที่ส่วนหนึ่งที่ไปภูมิใจไทยไม่ได้เพราะในพื้นที่เนี่ยที่ผ่านมาตลอดเนี่ยปะทะกับแก่นแกนของน้ำเงินมันหนักมากเพราะโอกาสไปภูมิใจไทยไม่ได้อยู่แล้วเพราะทางเลือกก็คือเมื่อไม่อยู่เพื่อไทยเนี่ยก็มีกล้าทำนะ
เออ กลับบ้าน ใช่หนักหน่วงครับ อืม อืม
นี่เครือข่ายเครือข่ายเกษตรกรทางอีสานแน่นหนา
ที่อุบลเนี่ยมันมีตระกูลใหญ่หลายตระกูลครับ
ครับ
หลายตระกูลที่ทำหน้าที่บล็อก และก็ทำให้คนอื่นขยับไม่ได้ครับ
ดูรูปนี้
เกลียงบ้านใหญ่เกลียงเนี่ยจะดูแลคนเพื่อไทยไว้ได้แค่ไหนหรือว่าเกลียง
นี่ดู
อาจต้องเปลี่ยนใจเพราะเกลียงมีปัญหาว่าด้วยเรื่องการเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยรอบนั้น
ใช่
ทำให้มีความรู้สึกอะไรบางอย่าง
ครับ
เฮียกุย ชูวิทย์ ประกาศชัด
ครับ
วันนี้ผมชูวิทย์กุยมารับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าผมชอบทำงานด้านปศุสัตว์ครับเป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิตท่านรัฐมนตรีให้ผมช่วยเหลือเกษตรกรผมรีบรับเลย
ราคางัว ราคางัวต้องดีขึ้น
อ่า
ราคามันต้องดีขึ้น
อ่า
ราคายางต้องดีขึ้น
อ่า
ราคามันต้องดีขึ้นเพราะเรากล้าทำ
เออ
นี่พูดพูดเหมือนรัฐมนตรีเลย
นี่
ที่ปรึกษาเนี่ย
<laughs> เฮียกุยไปแล้วครับ
ครับลูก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 
ขณะที่ลูกสาวสุดารัตน์ครับโอ้น้องการเนี่ยเป็นสสกระฉับกระเฉงมาก
พ่อกุย
นะฮะ พ่อกุยเขาต้องไปออกออกไปเพื่อความสบายใจไปทำงานในเรื่องที่เขาถนัดและอยากทำส่วนการเป็นสสพรรคเพื่อไทยต่อไปครับ
เอออยู่
น้องการน้องการสสการ
น้องการอยู่พอน้องการโพสต์นี้ปั๊บมีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เราคุ้นชินคุ้นชื่อ
อ่าคุ
ท่านอดีตนายกแพทองธารชินวัตร
บอกว่าไง
ขอบคุณค่ะน้องการไว้ชวนพ่อกลับมาบ้านเด้อ
ไว้ชวนพ่อกลับมาบ้านเด้อแต่ตอนนี้พ่อไปครับ
พ่อไปแล้ว
บ้านใหญ่ที่อุบลในสิบเอ็ดเก้าอี้นั้นเป็นค่ายใหญ่แทบทั้งสิ้นพี่วีดูนะ
ครับ เออ
บ้านใหญ่เกรียงกัลปตินัน
เกรียง เกรียงนี่น่าสนใจว่าจะเอายังไงนะ
เป็นบ้านใหญ่เมืองดอกบัวตัวจริง
อืม
ทั้งท้องถิ่นและภาพใหญ่แต่จะคุมเสียงสสได้แค่ไหนสองหรือสามคน หรือว่าสุดท้าย เหตุการณ์มันจะแปรเปลี่ยนเพราะอะไร
อ่ะอีกคนหนึ่งหวังสุกิจโกศล
นี่ตอนนี้ทีมมาดามกบ
โอ้โหนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน
นี่ประธานบริษัทโรงแป้งมัน
อุบล
เอี่ยมอุบลครับ
ครับ
อยู่ขุมกำลังหลักอยู่ที่น้ำยืนม่วงสามสิบเหล่าเสือกกดอนมดแดงตาลสุม
อืม
น้ำขุ่นครับ รอบที่แล้วพาเข้ามาสองคนเนี่ยพี่วี
สี่สามสองหนึ่งหนึ่งนะ
พี่วีดู
สี่เพื่อไทยได้
สายพ่อใหญ่
อิสระสมชัย
อิสระสมชัยนี่ภูมิเลยนะ
ครับ อืม
เขตนาจลวย
ครับ
นาเยียสว่างวีระวงศ์และพิบูลมังสาหารครับ
อืม
บ้านใหญ่อีกตระกูลหนึ่งตระกูล ลุงตุน
ลุงตุลลุงตุล
กำนันตุน นะครับจิตเวชจินตเวชนะครับ
ครับ
อันนี้ปัจจุบันมีตวงทิพย์เป็นลูกสาวเป็นสสอยู่ที่นั่น
อืม
สังกัดภูมิภูมิล้อมนั่นนะพี่วี
ล้อหมดไหม
ไปดูเขตหนึ่งอดิศักดิ์เฮียอดิศักดิ์โภคกุลกรานนท์
ครับ
นี่อดีตสสอุบลสิบเอ็ดสมัยนะ เป็นคู่แข่งใครเข้าไม่ได้ตรงนี้แหละพี่วี
ครับ
คู่แข่งคู่ขัดขาของชูวิทย์กุยนี่แหละ
ก็นี่แหละไปภูมิไปภูมิใจไทยไม่ได้แน่นอน
<laughs> ปัจจุบันอดิศักดิ์คุมอยู่สองพื้นที่
ครับ
ลูกชายและลูกเขย
เออ
นี่ตีเล็ก
คือคืออยู่กล้าทำเนี่ยไม่ได้อยู่ภูมิใจไทยแต่อยู่กล้าทำแต่ยังไงแล้วแต่ในการเลือกตั้งครั้งหน้าภูมิใจไทยกับกล้าทำเนี่ย ไปด้วยกันแน่นอนนะ
อืม
ไปด้วยกันแน่นอน
เขาว่ากันว่าตอนนี้มีดีลลับสนับสนุนพระภูมิครับ
ทางฝั่งของ
มันเลยทำให้เกิดการไหลครับ
ภูมิใจไทยอีกฝั่งหนึ่งคือจากมาจากพลังประชารัฐซุ้มมะขามหวานเนี่ย
อืม
ยกทัพเรียบร้อยนะคุณกิติพร้อมพัฒน์นะนี่เฉพาะเพชรบูรณ์เนี่ยหกนะจริงๆเขาเขาระบุตลอดว่าเขามีอยู่ที่บางจังหวัดอีกสองนะ
อ่า เขาเขาฝากไว้
ฝากไว้อีกสองนะ
ฝากไว้อีกสองครับถ้าซุ้มมะขามหวานมา ป่าเงียบกริบแน่นอนเลย
หมดเลยนะ
เพราะซุ้มมะขามหวานมาทีเดียวยกทีมเลยและตอนนี้
ครับ
การย้ายสสเตรียมการกันตอนนี้เขารู้ระยะเวลาสั้นครับ และการย้ายค่ายตอนนี้เขาบอกว่ากล้วยกำลังจะขาดตลาดครับ
มาอีกแล้วลูกโม่มาอีกแล้วลูก
ลูกกล้วยมาอีกแล้วครับ
ลูกโม่ลูกโม่สามห้าเจ็ดมาอีกแล้ว
สามห้าเจ็ดครับสามสิบหวีห้าสิบหวีเจ็ดสิบหวี
เอาแบบนี้แหละนี่
กระชอนไปเลย
ไอเนี้ยคือสอสอระดับ triple A
อ่า
double A
อ่า
A ตัวเดียว
เอตัวเดียว
<laughs> นี่แบบนี้อะไรแบบนี้ ย้ำกันอีกที
อย่าไปบอกใครนะ
ไม่บอกใคร
พื้นที่ตามแนวชายแดนหลักๆนะเขาไปห้ากับเจ็ดนะครับเขาห้ากับเจ็ดย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อไทยตกอยู่ในสถานการณ์ตั้งรับสุดๆตอนนี้ข้างในพรรคอ่อนไหว และเกิดข่าวลือกระชอนมากมายเพื่อไทย จะยกบทบาทนี้ขึ้นมายังไงน่าสนใจอย่างยิ่งครับ
ต้องบอกว่าในภาคอีสานนั้นหนึ่งร้อยสามสิบสามสสเนี่ยตั้งแต่การเลือกตั้งไทยรักไทยปี สี่สิบสี่ ก็ยึดครองภาคอีสานมาตลอดต้องจับตาว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นใครจะมีบทบาทแกนนำสำคัญในการยึดพื้นที่อีสานจากเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยหรือพรรคประชาชน